เออบ้านเขา
เราทำอะไรกันนะลูก
เราจะแกะกล่องค่ะ
แกะทุเรียน
แกะทุเรียน
ไม่รู้กล่องอะไร
ทุเรียนอยู่ข้างใน
มันสุกก็แกะกินเลยนะยายอยากกินอยู่
เติ้ลถือไว้
เดี๋ยวดูมันติดมือ
จะร้องทำไมคะ
<laughs>
โอ้โหลูกเบลเลอร์
มันโอเคหรือเปล่า
อันนี้น่าจะโอเค
ถ้ามันสุกก็แกะกินเลยเด้อ มันบ่หอมจักเม็ดเลย
มันสุกอยู่ใหญ่
อยากไป
เขา คือบรรจุภัณฑ์เฮาเฮ้อเฮามาแบบโหดเลยนี่
ต้องแบบทอพวกทอเขาเนี่ย
เขาคือบอก คือบอกกระดาษแข็งห่อเนาะ
เออเขาคือบ่ห่อพี่เหลือมาเฮ้อเฮาเนี่ย
เพราะว่ามันแข็งอยู่มันกินของโลบ่มีปัญหา
เออ เอ็ดหลายเนาะเอาต้นยกกล่องนั้นออกไป
อ่ะดูซิดูซิพี่เติ้ลอ่านดูซิว่าเขาส่งมาจากไหนอ่ะอืม
เองไม่รู้
ไหนเอาดิ ส่งมาจาก
เห็นนี้เอ็นนี้เราคือสุก ใช่ไหม
เย้
อ๋อเขาคือบ่
เราจะเล่นกล่องใหญ่
เขาคือบ่เซอร์
พี่
ที่อยู่มาเนาะ
จักแล้วที่อยู่ผู้รับก็บ่มีบ่
ได้ไปเอาสูง มาไปเล่นแบบ
มีแต่ที่อยู่ผู้รับที่อยู่ผู้ส่งบ่มี
มาไปเล่นกล่องใหญ่ตรงนี้เอาไว้
เอาคือเอ็ดที่หลายแต่ที่นี่
เอาไว้
แต่เอ็ดแบบนี้แต่ที่ไหน
หน่วยนี้จากโลอ่ะ
เอารถไปด้วยกัน
หนึ่งจุดเอ้ย 3.86
โอ้ยหาโล
รถไม่มีไปหน้าบ้าน
นะ
3.86แหม
3 กับ6 ขีด
แล้วพี่ก็ไม่รู้ไปทาง
3 กิโล6 ขีด
อ๋ออันนี้ไม่มีอันนี้เราอยู่บ้าน
เส้น ไอ้พี่พูดว่าอันเส้นเปาะมามีมาเจอทุเรียนสิเปาะเป็นบ่ว่าซั่น
ใช่
กันนะนี่แต่สิแกะหน่อไม้นี่ละกันนะ
เออ
กันนะทุเรียนนะกันมีสู้กันสู้แต่ย่ามกิน
นี่คือสูงกว่าละพอ
มันสุกอยู่บ่ใหญ่
ยากแล้ว
มันมีหอมไหม
พี่โอเห็นอยู่ได้โอ้
ข้อมือทำไม
มันมีท่านได้สุกดอกยาย
เหรอ ได้มองเห็นอยู่
แต่ว่าหน่วยอันแฮวๆนี่นะมีสุกแน่นอนแม่นบ่
แต่ว่ามันเหลือง
เรื่องนี้สละสุ
แต่ว่าหน่วยนี้มันเหลืองอยู่เป็นแต่ได้กินอยู่เอ็ดเลยจัดการเลยมือ
ซึ่ง ซึ่งเพาะมามี
ขนุนแล้วก็มาแกะทุเรียน
เอาดี
เป็นออเดอร์
เป็นตาได้กินอยู่บ่ยายแกะนะ
ได้กิน
เอาละเอ็ดเอาละเอ็ดอันนี้ไปพร้อมเดี๋ยวเลยเนาะ
<laughs> ครับ
แกะหน่อไม้ไปพร้อมเดี๋ยวเลย
ยานมันมีซุกกันแล้วนี่นะ
หน่อไม้หวาน
ยายคือสิแกะเป็น ยายเคยแกะซะบ่
โอ้ยมือสมังเนาะ
เคยเห็นแต่แกะหมามีเนาะ <laughs>
แกมามีมา18หน่วยแล้วบัดนี้ก็แกะทุเรียนกันได้การคือเก้า
อยากกินตัวเรียนเด้
เขาส่งมาวันใดก็วันอาทิตย์เด้เนาะมื้อนี้วันพุธบ่
แหม
อาทิตย์จันทร์อังคารพุธสามมื้อฮอด
เออก็ถือว่าเร็วอยู่
เออ ส่งจากระนอง
ก็มาหลายเขาก็เสื้อถุงมือได้หลายเนี่ย
ครับ เป็นทุเรียนใต้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หมดนี้นะ
ไม่เป็นใจบ่
Very nice ว่าซั่น เอายายคันสมมุติว่าเฮาแกะออกมาแล้วมันมีสุกเอ็นเอาเลยบัดนี้
เอ้ย
เฮามีแม่นผู้เชี่ยวชาญเนาะ
เออ
สุกอยู่ดอกมัน
ก็จะกิน
บ่มบ่
แก่อยู่มันเหลือง
ซุกอยู่มันอันนั้นล่ะ มันแกงไงถ้ามันชุ่มกระดังควักควักควักอันนี้มันเป็นนิ่มๆนะ
ว่าแกก็เป็นตะแกะได้อยู่เหลียวเบิ่งส้มคนแกะก็เป็นตะได้กินอยู่
หน่อไม้ว่าเอ๊ะเมนูพี่เลอครับแม้มื้อนี้
แกงเส้นมาโบบอ้อมเพราะว่าเก็บมาโบบมาหลายหน่วยอยู่นะอยู่จานปุ๊บ
เอาละแกงเสื้อมะบอ่อนดิ
แกง
ผักสะแงะหรือผักสะแงง
ผักสะแงะผักสะแงงหน้ากันมีได้ไปเก็บ
เฮ้ยกระปุกอยู่เพิ่นเอาเพิ่นมาขอบ
ลังคนเขาปุเสื้อกระถางไว้อยู่หน้าบ้านนะแม่
เพิ่นจะห้างสองห้างงาม อืม
เฮาพันมีได้เอ็ด เลยมีได้เซอร์ เราผักสะแงะละจ้าเพื่อเยอะเยอะผักสะแงะก็มาเด้อมื้อนี้น่ะ แต่ผักเน่าสิมีกันมีเซอร์ มันหอมไก่โพด
เออ มันก็
มันสุกอยู่อะยาย
ชุก
แน่นอน
คือจากแบบมีได้กลิ่นมันสำหรับ
แล้วมันจะได้หอดอันมองหน่วยมันเนาะ
กัน
เฮาก็เอาข้างมันจะก็สองข้าง
กันแต่ว่าผู้นั้นสิเยอะอยู่ได้ เพิ่นก็ต้องหอมละเพิ่นยังมาแกะกะลุ่มก็
หือ
<laughs>
มันกินอยู่บ่
โอ้ยเพิ่นยังมักเด้อผู้นั้นมาเด้อ
เออ
กินกับข้าวเลยเด้อผู้นั้นน่ะแต่ว่าละมีเมนูลาบเป็ดอยู่เด้อมื้อแลงน่ะถ่ายเด้อ เพิ่นไปเอา
เออเราได้เมนูลาบเป็ดบ่
แม่นเพิ่นเอาเป็ดมาตัวบักขี้ใหญ่หนึง
เออนั่นล่ะเพิ่นบอก
กับเพิ่นนั่นล่ะฝีมือเพิ่น ลาบ ฝีมือลาบประจำเฮินประจำบ้าน แม่นเพิ่นละคั้นมะนงมะนาวเพิ่นละเอ็ดเบิ่งสูตรเพิ่นนั่น
อยากกินทุเรียน <laughs> อยากกินทุเรียนนำเด้ว่าซั่น
เออเห็นไหมแกะตันได้มัน
อืม
มาแกะซอยเดียวหัน
มันมีคือแกะมามีได้เนาะแกะทุเรียน
หิบมา กินน้ำเดียวก็มาแกะน้ำเดียวเบิ่งแน่มันละเป็นทุเรศก็กินอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
เอ๊ะแกะยากแกะทุเรียน
หน่วยนี้ 3โล3โล
6 ขีด
3โล8ขีดเดี๋ยววะ
อ๋อ3 โล8
ครับ
สามมันบ่มีจุดเลย386เอ๊ะนี่นะเขาเขียนตรงนี้แต่ว่าตัวนี้คือเขาขึ้นเขียน โอ้ยไม่ได้กินแล้วแต่นี้ไปหาคำ
ต้องได้กินพร้อมเดียวกับแกงหน่อไม้หวาน
เอากระแกะบางคู่นึงกันมันละสุกบ่ นี่เอาข้างกับข้างมันเสียเดียว
ยายเบิ่ง YouTube แม่วิธีเพาะทุเรียนน่ะ <laughs>
เออ แล้วอีเบิ่งเนาะ
<coughs> มีได้เบิ่งแล้วมีได้มีเวลาแล้วกะละกุมเอ็ดอยู่เดี๋ยวนี้ละ
มีเขาไม่ได้บอกเขาได้ YouTube นะกันคือมีเห็นจักสักก็เปิดอะไรมีเห็นก็ วิธีเปิด
เขาเอ็ดแบบใหญ่นี่ละเขาเอ็ดแบบนี้ละ
ปาด เออก็กระปาดอันชี้เป็นชี้เกาะนี่นะ
เขาก็คอยเอ็ดคือใหญ่นี่ละมีผู้เร็วก็ดอดอกแกะทุเรศนะ
เออ
คอยเอ็ดไปนี่ละมื้อแรกยังกินข้าวแรงพร้อมเดี๋ยว
เออ มันก็ได้นั้นหรอมั้งมันก็ละปาดอันนี้ เรื่องมันสุกบ่
โอ้กันปาดตัวนี้อ่อนน่ะมันละเห็นเนื้อมันละหอมที่บัดนี้นะ
แม่น
คือเรามีซุปเลย คือดังควักๆเลยแบบนี้ตัวนี้
มี มีควักดอกกันเหลียวเบิ่งกะสุกอยู่
เออมันเดี๋ยวเพิ่นก็ซื้อมีที่ป้าน้องคนนี่
<laughs>
ควักทอเปิดนี่ละแต่ว่าหน่วยน่ะสุกแน่นอน
จ้าหอมแล้ว
เอ้ย
สุกว่าใหญ่
สุกนั่นล่ะ
นะหอมแล้วนะ มันหักกระหอด
คือส่งแล้วได้กินอยู่เว้ย มีตองหูดังแล้ว หอมล่ะ <coughs>
โอ้ใหญ่นี่ เอ็ดเป็นเทิงอันมามีเอ็ดเป็นเทิงทุเรียนต่อคันว่าเซิ้นนั้น
เส้น เส้นแกะมามีกับทุเรศ
เออกันได้กึ้นเหรอบัดนี้นะ
โอ้
ครับ
ผู้อยู่ทางไกลกับแม่นได้ขึ้นน้ำเดียวแล้วบ่
นี่ไง
อืมกึ้นมาล่ะ
อันนี้ไทยเขามาเก็บจ้าภารกิจคอยได้มื้อนี้คอยเบิด500ประเมินเงินหรอก
ครับ
ห้องอันสหกรณ์อำเภอ
ภาษาอังกฤษกันเลย โอ้
เทวันน้องสองห้อง
หอมหอมอีหลี
ถ้าว่าเอาเบอร์อันมีดใหญ่ๆนะมาควัดมันยังละได้
นี่แหละ นี่เด้เอา
เอามาที่น่ะมันคุ้งเลยดิ
มันคุ้งดิมันเป็นอะไรมันคุ้ง
นี่เนี่ย
เอ้ามันคุ้งแล้วกัน
นี่มันคุ้งน้อยมาเลย มันคุ้งน้อยมาแล้ว
เออ
ลุ้นแทนยาย
นี่ไง มีดใหญ่มันก็ได้กิน
<laughs> คืออย่างว่าเราก็ได้ลุ้นได้เนาะซื้อทุเรียนทางไปรษณีย์นี่
โอ้ยคือมัน
มันละสุกหรือว่ามันมีสุก
จะแก่ตรงนั้น มีมันเป็นทุเรียนคือเป็นตัวแก่
แก้เท่านี้ละยาย
เป็นนั้นนี่นะ มันนะเดี๋ยวเราเอาระเบิด นี่ไง
สิเลยยายคือการเอานิ้วจิ้มเบิ่งดูมันละนุ่มบ่
นั่นนะหนุ่มอยู่
สีบายๆเบิ่งจับเบิ่ง
สุกพอดีแหมเอ้ย
พอดีกิน
โอ้
กันก็ว่าพอดีกินแต่บ่
แต่ว่าเอ็นเอาเลอเฮายังละแงะอ้อได้เบิดถึงอัน 4-5 ผู้ซั้นนะ
เอาเอานี้ไปสะก้อน
กันเห็นเขาว่าอ้ออัน
คอยเฮากระจับไปเบิ่งว่ามันสุกบ่
อ้อเฟสนะแม่ เพราะว่าที่แรกมันก็เอ็ดเจาะไปเจาะมาอยู่ในนี้ละบาดมันเฮิงไปเฮิงมามันมีที่กินจักเธอละจักเปิดจักหน่อย
ขอว่าเอาไป
<laughs>
มุน
จะได้กินง่ายบ่น้อครับว่าซั่น
เอามันไม่ต้องทำงานดอกวันนี้
<laughs>
ได้กินแท้กินแรง
มันไม่ต้องทำงานดอก แหมปีพี่
ไอ้พี่ผู้ว่าฟันก้นอ้อว่าซั่นมันจังละเห็นร้องมันว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้โหมันก็ละแม่นนั่นละ
เอาทุกคนเอาเจอซอยยายเด้อเดี๋ยวนี้นะ
จ่ายบ่
<laughs> กรีดตามร้องมันเลยว่าซั่น
เอาก็ร้องอยู่นะก็ร้องเลยนี่ก็ร้องอยู่นะ
ไอ้ก็อยู่ไก่ซื่อๆเนาะโลดมีมาเคอโลดมีมาเอสเธอกินแน่ มันละมุนเหมือนละสอบได้กินนี่นะ
เออแค่เอาร้องมา
แต่โหเนาะ
กันละเต็มตาเต็ม
เอ็ดเอาเล่นเนาะแถวแถวเฮาแบบปุ๊มีได้แบบเฮาแบบมักกินติ
เอาซักกระเบือมาก็ได้
คำว่าศรีสะเกษน่ะปูใดได้
แต่ก็เบอร์มาหาแต่ร้องมันออก
มีว่าแต่เอาร้องละ กับเตรียมจาน
<laughs> มาแล้วเด้อพี่น้องซะเข้าเบอร์กับมาแล้วเด้อมาเด้อ <laughs> โอ้ยโอ้โหเด้
โอ้ชักเอาร้องร้องนี้เลยคือให้พี่ผู้เอาหันแล้ว
<laughs> เสียดายกันอยู่ไกลอ่ะพี่ผู้วะ
จะได้มาผ่าซอยเดียว
<laughs>
ที่มาผ่าซอยใหญ่
โอ้อยู่คือกันละป้อเออกินที่เราวะ
โอ้ยยายก็ไม่ได้โกกมันนอกอะไรนิวจักละพ่อไป้เลย
โอ
มันความมันละอายเอ้ย
<laughs>
แล้วจังมีมาแกะมาทุเรียนกินน้ำเหลวเนาะ มันแห้งแกะมีได้อยู่นี่ถ้ากินพร้อมแกงก็ไม่หวานพุ่นละ
อยากแกให้กินดิ
ทุกคนลุ้นเด้อเดี๋ยวนี้นะการกันลุ้นคือเดียวเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
อืม
โหรู้ว่ามันไปก็เลยบ่
<laughs>
ว่าละได้แบบ
มันได้กินอยู่บ่
ว่าละได้แบบเป็นเม็ดสวยๆงามๆหรือว่าละได้แบบ สิตะเตะแน่จังน้อยกันกะอดกินเอาเด้อว่าแต่มันออกมา กินคือเก้า
แต่มันพอดีพอดีเด้ว่างั้นนะว่าล่ะแกะออกมาได้นะแซ่บ มันละมุนยาย <laughs> เป็นว่า
มันละมุนเลยกันแกเบิ่งอยู่เนาะอย่าปาดเปิดอันนี้
เพิ่นกันระวังอยู่มือสำอางอยู่
โอ้เอาน้ำมันออกก่อนที่ใหญ่โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกันละสู้มาเบิ่งเด้อ
คอยเอ็ดไป
ปาดมือกันนี่
หาผ้ามาไว้ให้ยายห้องกับจับก่อน
หมุนระบ่เบิ่งเด้อ
นี่นะ
โอ้
ชมหมุน
<laughs> ระวังมือเด้อวะติ
พี่กูว่าระวังมือด้วยตี
แม่นพัดลมมันสูงปวดบ่คนหอนอยู่เดี๋ยวนี้ เอ้า เอาอันนี้คุ้มจ้ะ
โอ้กันว่ากันละปิดกล้องก่อนเด้อบัดนี้กันละซอยใหญ่อันผ้า มาทุเรียนเด้อครับเด้อบัดนี้นะ
ซอยเดียวเลย
<laughs> พี่น้อง
คันมันได้แล้วยังเอาเฮ้ยไอ้เบิ่งนี่เธอหนึ่งหองมากินน้ำเดียว
ซอยเดียวก็ ช้ำมันละมีคู่นี้ออกไปแล้วแล้วสุ่มอื่นมันก็หาแกงง่ายอยู่อันนี้มัน
แต่มันละหายง่ายบ่ยาย
มันค่าอันนี้นี่
โอ้แน่เบิ่งสะก้อนเพิ่นละงายอยู่เพิ่นละงายอยู่
นี่กันเอาอันนี้เอาได้แล้วมันก็เป็นผู้นึงออกไปแล้วมันก็
มันก็ค่อยงายไป
โอ้สนั่นติ
ว่าแต่อ้อร้องหนึ่งแล้วก็ค่อยเอ็ดงายไปดอก
ปักมือกันแล้วกัน
ถามอ้ายเนี่ยว่าบ้านอ้ายน่ะมันฮ้อนคือบ้านเฮาอยู่บ่
ปิดกล้องเลย
<laughs>
ฝนตกบ่เฮาเลยผัดฮ้อนแท้
ร้อยเอ็ดเดี๋ยวนี้ฮ้อนฮ้อนเด้ครับเดี๋ยวนี้นะ การเปิดแอร์เบิดมือ <laughs> กันอยู่มีได้
มันลงมามันท่มจะเป็นอย่างอื่นแล้วเฮ้อไหลไข่ย้อยน่ะ กันก็ย่างอัน
เจ้านั่นกันก็ย่าเยอะ
เอาเด้อพี่น้อง บัดนี้กันละไปผ่าทุเรียนนั่นซอยยายเด้อครับเด้อ กันละปิดกล้องก่อนเด้อบัดนี้ <laughs> บ้านกันฝนตกเพิ่งเช้าอันมื้อวานว่าซั่นเพิ่นว่า ทางอุบลนะ
เฮาก็เตะหอนน่ะ อ้ายเอ้ย หน้าโน่นค่อยน่ะเมิดแล้วน้ำน่ะ แต่ว่าหน้าอันลงน้ำน่ะได้อยู่ ลงน้ำน่ะมันงามอยู่ แต่ว่าทางโน่นน่ะ ถ้าฝนมาจักเติบเป็นอาทิตย์แล้วเดี๋ยวนี้น่ะ ก็แห้งๆ แบบนี้
ฝนดีโพด เก็บหมอนยะว่าซั่น
โอ้ ไอ้หมอนยะมันฝนตก ฝนตกดุ หมอนเขาก็เป๊ะ เขาคือหมอนน่ะมันยากแค่ได้คันมันเป๊ะน่ะ แม่นความ
<laughs> มายาย กันละไปแกะซอย <laughs> ขออนุญาตปิดกล้องก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวแกะซอยผู้เฒ่าก่อนครับ